วันนี้กับรายการ MADCEO พบกับ In Hit Supercar ครับผม วันนี้สิ่งที่เราจะมาทำเนี่ย ผมเชื่อว่ายังไม่มีใครเคยรู้ก็คือว่าสีหน้าของเราเนี่ยจะเป็นยังไงเมื่อรถเนี่ยขับด้วยความเร็วทะลุ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถรุ่นอะไรครับผมอิน
คันนี้นะครับคือ 2012 Lamborghini Gallardo LP 560 Spider มาพร้อมความจุ 5,200 ซีซี กับแรงม้าอยู่ที่ 550 แรงม้าที่ 6,500 รอบครับ
ในฐานะคุณเป็นเจ้าของรถคันนี้
ครับ
คุณบอกผมหน่อยว่าจังหวะที่ผมยืนผมจะล้มประมาณสักความเร็วที่เท่าไหร่
ครับ ผมคิดว่าจริงๆ 40 เนี่ยก็แรงมากแล้วนะ คือบางทีความเร็ว 40 ถ้าเป็นรถธรรมดาเนี่ย มันอาจจะไปแบบช้าๆ แต่พอเป็น Lambo ที่จัง torque หนักๆเนี่ย พอเราเหยียบปุ๊บเนี่ย มันจะมีจังหวะกระชากที่คุณอาจจะยืนอยู่แล้วอาจจะแบบพึบหงายไปเลย
<laughs> เอาใหม่ ให้จับกล้ามผมดูก่อนเล็กๆนี่แหละ คุณแค่เปลี่ยนความเร็วไหม
30 พอแล้ว 30 ก็ไปแล้ว
พร้อมนะครับ MADCEO กับ In Hit Supercar ครับผม ในวันนี้เรามาลองกัน ใจนี่เต้นตุบๆตับๆเลยนะครับ Go
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
Shit Shit ว้าว คุณได้ยินตอนผมบอกว่าพอไหม
ไม่ได้ยินเลยฮะ
กูว่าแล้วทำไมมึงไม่หยุด
ไม่ ผมนึกว่าคุณเบิร์ดร้องแบบเชี่ยเจ๋งเจ๋งเอาอะไรอย่างเงี้ย
ผมบอกว่าพอ
เอานะครับ ต้องมีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นนะครับ เบิร์นเป็นไรวะ อิน
คุณเบิร์ดบอกมี conference 11 โมง
อ๋อ conference เดี๋ยวนั้นกูนึกว่าตายห่าไปแล้ว เอาไม่เป็นไร เปลี่ยนตัวเดี๋ยวลองดูด้วยความแรงไหวเปล่า
ไหวไหมพี่นะ
เฮ้ย สบาย
โอ้ชอบจริงอากาศเย็นๆแบบนี้
แรงจริง แรงจริง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวเลยครับพี่ใหญ่ของเรา
ผมโกมลครับ CEO ของบริษัทแม็กทิกครับ
ไฮไลท์เลยพี่อายุพี่เท่าไหร่ผมขอถามเลยอะ
70 แล้วครับ
70ดูผมพี่เขาแล้วดูผมกูเป็นยังไงมีผมงอกด้วยเป็นไงเขาไม่มี ตอนนี้เราอยู่ที่รถ Lambo เรียบร้อยพี่โกมลนี้ in position แล้วนะครับพี่พร้อมอยู่ใช่ไหมครับ
พร้อมละ
นะครับ stand by นะครับ Good luck ครับ
โอเค
in นะครับโชว์เลยนะครับ
ครับ
in ไปแล้วผมปิว
อินเป็นยังไงบ้างกับการที่เหยียบความเร่งตะกี้นี้สนุกไหม
สำหรับผมผมตื่นเต้นมากกว่าที่เห็น2 CEO แห่งรายการ MADCEO ได้ทำหน้าเสียวแล้วก็มีคนหนึ่งร้องว่าหยุด บอกหยุดดูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผมชอบอันนี้มากกว่า
<laughs> สำหรับผมมีความรู้สึกที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยมันเป็นเหมือนอะดรีนาลีนที่สูบฉีดออกมาเราเคยนั่งในรถที่มันอยู่หลังกระจกแต่ครั้งนี้เรายืนแล้วเรารู้ว่าเรามีโอกาสที่จะหลุดได้อะผมตื่นเต้นมากนะแต่
ครับ
top speed คุณได้ดูไหม
ผมคิดว่า 150 ถึง 180 น่าจะถึงนะเมื่อกี้
ผมรู้สึกมันเร็วมากผมรู้ว่าน้ำลายผมเริ่มปิวอะแต่ยังไงทางบ้านก็ไม่อยากให้ลองนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่อันตรายเนาะเราทำบนพื้นฐานที่ความปลอดภัยดีนะครับบนสนามแข่งอย่างดีมือขับผู้เชี่ยวชาญคนนั่งที่เก่งคนนั่งที่เก่ง
ครับ ครับ ครับ
นะครับคนนั่งเก่งมันมีด้วยเหรอวะ
ไม่มีอะครับ
ไม่มี
ก็ฝืนเอาตอนแรกเนี่ยผมก็เสียวนะแต่พออินเหยียบเข้าไปเนี่ยผมรู้แล้วว่าผมต้องจับอะไรยังไงบ้างแต่สนุกจริงๆเพราะว่าเสียน้ำลายไปเยอะ
ครับ
<laughs> เสียน้ำลายไปเยอะ
ขอขอบคุณอินฮิตซูเปอร์คาร์ที่พาเรามาได้ลองบนความเร็วแบบนี้
ยินดีครับ ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรายการ
นะครับ
MADCEO ครับ
ขอบคุณ Bangkok Drag Race ที่ให้สนามเราได้มาใช้นะครับผมขอบคุณทีม GoPro ที่มาร่วมด้วยกัน
ครับ
คอมเมนต์ไว้ว่าครั้งหน้าอยากให้ MADCEO ทำอะไรอีก ใครอยากจะมาจอย ใครเป็น CEO ที่อยู่ในทีวีนี้อยู่ใน YouTube นี้อยู่ ดูอยู่เป็น CEO ที่ mad พอเหมือนกัน ผมอินไว้ให้มาลองสนุกด้วยกันครับผม ขอบคุณครับ
Show me the money. มีแต่มันแน่